สำหรับวันนี้นะครับรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันอยากจะให้คุณลูกค้าทุกท่านนั้นได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับคันนี้เป็น ISUZU D-MAX 1.9 LDA Cab 4นะครับผม4ประตูเตี้ยนั่นเองคันนี้รถปี 2021 นะครับเริ่มจดทะเบียนใช้งานปี 2022 เลขไมล์ 20,000 กว่าโลท่านใดที่จะไปดูป้ายแดงหรืออะไรที่ยังเป็นโฉมนี้อยู่นะครับแนะนำให้มาดูคันนี้ก่อนรถใหม่ก็70 ปลาย 80 ต้นนะครับคันนี้วันนี้ราคานะครับผมหน้าร้านเปิดที่ 539,000 บาทและคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนมีส่วนลดเพิ่มเติมให้เลยทันที 30,000 บาทนะครับเหลือเพียง 509,000 บาทนะครับ ประหยัดเงินลงไปก็ เยอะอยู่นะ สำหรับคันนี้ก็คือยังเป็นกระจังหน้าเขี้ยวยาวอยู่นะครับหรือถ้าออกรถไปแล้วมีงบประมาณหรือว่ามีประกันประเภทหนึ่งก็สามารถเอาไปเคลมหน้าได้เลยนะครับเป็นตัว 2024 ที่กำลังเริ่มฮิตๆกันเข้ามานะครับคันนี้คือไฟตานะครับผมกระจังหน้าไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนะครับผมยังดูดีสวยงามนะครับและสีนั้นได้เดิมทั้งคันเลย แล้วก็ตอนออกป้ายแดงนะครับผมในเวทประมาณนี้นะครับถ้าเป็นสีดำกับสีเทานะครับอันนั้นคือต้องเพิ่มเงินขึ้นมาจากสีขาวแล้วก็คันนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนเรื่องล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กแฟชั่นหล่อๆขอบ18นิ้วนะครับผม แม็กใหม่และยางใหม่ทั้งหมด4เส้นด้วยกันนะครับ โลโก้โครเมียมนะครับผมไฟเลี้ยวมุมกระจก นะครับพร้อมกับติดตั้งคิ้วกันศาสตร์นะครับมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมมือเปิดนะครับเกรด LDA จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับถ้ามือเปิดโครเมียมจากศูนย์ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ที่เกรด Z เป็นต้นไปเดี๋ยวเรามาดูด้าน ท้ายกันต่อนะครับว่าจะมีอะไรผิดเพี้ยนไปจากด้านหน้าหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เรื่องล้อนี่คือจะค่อนข้างพอดีซุ้มนะครับผมอาจจะแบบเป็นหน้ายางปิ้นๆออกมานิดนึงอันนี้เข้าด่านน่าจะได้อยู่แล้วก็ในส่วนเรื่องแม็กไลเนอร์นะครับนี่เป็นแม็กไลเนอร์จากศูนย์แต่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาตัดขอบออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาตัดขอบมาให้แล้วเนี่ยคุณลูกค้าก็บางท่านที่ชอบใส่แม็กไลเนอร์แต่ว่าไม่อยากให้ขอบมันสีกับตัวรถเป็นรอยก็แนะนำเลยนะครับคันนี้เขาก็ไปตัดมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับสีลูกกระบะนี่คือเดิมทั้งหมดเลยนะครับที่ดูให้นะครับผมสีนี่คือบางๆเลยสีเดิมนะครับผมได้สวยแบบเงาๆเลยนะครับอาจจะ แบบมีนิดๆหน่อยๆนะครับผมที่ว่าร่องรอยก็เดี๋ยวขัดสีฉวีวรรณให้ใหม่นะครับอันนี้คือรถยังไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็จะ ไปทำสปาทำอะไรให้ใหม่เพิ่มเติมนะครับเราก็เลยเอามารีวิวก่อน แล้วก็ด้านท้ายนะครับด้านท้ายนี่เลยกันชนท้ายนะครับยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้แบบถอดไปขายหรือว่าไปอะไรนะครับแล้วก็ไฟท้ายสวยๆนะครับไม่มีรอยแตกรอยบินรอยร้าวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อ นะครับ เนี่ยตามขอบตามอะไรนี่คือของเดิมหมดเลยนะครับและแนะนำนิดนึงนะครับผม 2020 เวลาตอนปิดท้ายนะครับระวังเหล็กตรงนี้นิดนึงนะครับบางทีถ้าแบบจังหวะที่มันพับมันบิ่นไปแล้วเราไปตูมเข้าไปเลยนะครับมันอาจจะงัดกับ ขอบไฟท้ายนะครับผมจะทำให้ขอบตรงนี้แตก นะครับตอนนี้เราก็ ระวังระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆดันเข้าไปเท่านี้เอง
วิธีการระวังก็คือไม่ต้องเปิด
ก็คือปิดแบบตลอดชีวิตเลยห้ามเปิดนะครับจะยกอะไรก็ยก ข้ามเอานะครับ
ล้อเล่นนะคะ
โอเคครับแล้วก็จะมีในส่วนเรื่อง กล้องถอยหลังนะครับเพราะว่ารุ่น LDA จะมีจอเครื่องเล่นให้แหละในโฉม 2020 นะ
คือเป็นสีเดียวตัวรถหมดเลย
ใช่ครับผมสีดำก็คือจะคุมโทนทั้งหมดเลย ตัวรวมก็โอเคนะ โอเคเลยแหละบังฝุ่นบังโคลนอะไรนะอยู่ครบหมดเลยนะครับ ล้อเลอะอะไรก็คือแบบทุกอย่างจะลงตัวมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู โครงสร้างกันต่อนะครับ อันนี้ดูโครงสร้างด้านนี้กันก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวได้ดูออปชันกันต่อ โดยรวมก็โอเคนะครับสภาพภายนอกและภายในนะครับภายในนี้ 100% นี่ให้ 99.9 เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าภายในนี้เหมือนไม่ค่อยมีใครได้นั่งสักเท่าไหร่นะครับสภาพนี่คือใหม่กริบเลย โอเคเดี๋ยวลูกค้าดูฝั่งนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปรีวิวด้านนู้นกันต่อ โอเคครับ ขออนุญาตติดรถเลยแล้วกัน เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผม ก่อนที่จะข้ามดูเลขไมล์นะครับเดี๋ยวดูไล่คอนโซลด้านนี้มาก่อนมาดูกันที่ในส่วนของเรื่องตามคอนโซลด้านหน้า กันต่อนะครับว่าสวยงามขนาดไหน นี่เคะเปิดปิด ได้ครับ ไฟฉุกเฉินจะอยู่ตรงนี้แล้วก็มาในส่วนของเรื่องจอเครื่องเล่นนะครับเป็นจอแบบทัชสกรีน เลือกโหมดเลือกอะไรได้นะครับนี่เชื่อมต่อมือถือAndroid Auto หรือว่าเป็น Apple CarPlay อะไรพวกนี้นะครับ ก็อันนี้จอน่าจะยังไม่ได้ปลดล็อกมานี่ก็สามารถแบบหาที่รู้จักหรือว่าที่ว่าเห็นตามในสื่อต่างๆนะครับที่ว่าเขารับปลดล็อกจออะไรพวกนี้นะครับก็ลองติดต่อกันไปได้ในส่วนเรื่องเกียร์นะครับผมจะเป็นเกียร์เดินหน้า6 สปีดนะครับอีกสปีดหนึ่งก็คือไว้ถอยหลัง แล้วก็มาดูทางด้านคอนโซลกลางนะครับที่วางแก้วที่ใส่ของต่างๆนะครับใส่ได้สบายเลยแล้วก็ในส่วนของเรื่องเบาะนะครับเบาะคู่หน้านี่คือจะนั่งสบายกว่ารุ่นที่ผ่านๆมานะครับเพราะมีปีกหุ้มตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเกรด Z เป็นต้นไปก็จะมีในส่วนของเรื่องเบาะหนังแล้วก็มีแอร์หลังเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้คันนี้นะครับ คันนี้เลขไมล์ก็อยู่ที่ 22,000 โลนะครับผม 22,000 กับ 98 กิโล นะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าพวงมาลัยเป็นระบบมัลติฟังก์ชันแล้วก็อันนี้เป็นใบ เข้าศูนย์นะครับผมต่อไปก็เช็คระยะที่ 32,000 โลได้เลยแล้วก็ที่บังแดดจะมีกระจก2หน้าให้2ด้านนะครับมีไฟมีอะไรเพดาน ครบเลยนะครับอ่ะภายในก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อว่าจะสวยงามขนาดไหน อ่ะมาดูกันใกล้ๆมุมกว้างๆได้เลยนะครับ น็อตแก้มน็อตฝาเดิมไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับแล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยยังจะเป็นสีรองพื้นนะครับจะไม่ได้แบบดำเหมือนสีตัวรถนะครับซึ่ง จะไล่ข้างๆเนี้ยนะครับผมก็คือสีเนี่ยมันจะเป็นละอองคล้ายๆเป็นละอองสีแต่ว่าคือเขาน่าจะตั้งใจทำมาให้สังเกตได้ว่า สีน่าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับซึ่งจะปนๆมากับสีรองพื้นนะครับแต่ถ้ารถอุบัติเหตุหนักชนหนักพลิกคว่ำมาที่ว่ามีการซ่อมการอะไรมาก็อาจจะ มีการเก็บสีในห้องเครื่องอันนี้ก็ลูกค้าจะสังเกตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับผม150แรงม้าอันนี้เดิมๆเลยไม่มีการปรับแต่งใดๆมารวมทั้งจุด mark แต้มสีต่างๆ อยู่ครบนะครับ EGR ก็อยู่เหมือนเดิม ไม่ได้อุดอะไรมา แผ่นเพจอยู่ที่เดิมนะครับ สวยแน่นอน
เพิ่งมาใช่ไหมคะ
รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมยังไม่เรียบร้อยเราเอามารีวิวก่อนมีแค่แบบ เปลี่ยนล้อตั้งศูนย์ให้อะไรให้อันนี้เป็น4ประตูเตี้ยบ้างแหละนะครับสำหรับวัยรุ่นหรือท่านใดที่ต้องการแบบเป็นกระบะอเนกประสงค์ไม่ได้แบบไปบุกไปลุยมากก็แนะนำเป็น4ประตูเตี้ยนะครับนั่งสบายแล้วก็กระบะหลังก็บรรทุกของได้นะครับอ่ะก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ 1.9 LDA คันนี้นะครับราคา 539,000 บาทซื้อผ่อนมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ 30,000 บาทนะครับสนใจครับผมติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ